อยากกลับไปทำงานที่เก่าแต่พอไปสมัครแล้วเขากลับไม่เอา เรื่องมันมีอยู่ว่าคนคนหนึ่งนะครับเขานั้นเนี่ยลาออกจากงานที่เก่านะครับเพื่อไปทำงานที่บริษัทใหม่นะครับเพราะที่ใหม่นั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยเขาให้เงินเดือนมากกว่านะครับแต่พอไปทำบริษัทใหม่ได้แค่ไม่กี่เดือนแล้วครับรู้สึกว่าไม่ค่อย work นะครับแล้วก็เลยอยากจะกลับไปทำงานที่เก่า แต่พอกลับไปทำงานที่เก่าเขาดันไม่รับแล้วทำยังไงดีนะครับถ้าเกิดเป็นคุณคุณทำยังไงนะคุณพิมพ์บอกคอมเมนต์โค้ชบีหน่อยนะครับแต่ถ้าสำหรับโค้ชบีนะโค้ชบีแนะนำให้คุณหารายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทางเลยอย่าเพิ่งลาออกจากที่ใหม่นะฝืนทำไปก่อนครับแล้วคุณหารายได้เสริมเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางและอาชีพสุจริตที่โค้ชบีแนะนำที่ไม่กระทบกระเทือนงานประจำคุณก็คือการทำอาชีพนายหน้า TikTok ครับเพราะมันเป็นอาชีพที่สามารถทำได้เลยโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินลงทุนและไม่กระทบกระเทือนงานประจำคุณครับเพราะมันใช้เวลาไม่มากการทำนายหน้า TikTok เหมือนกับการที่คุณเล่น TikTok นี่แหละครับเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยสามารถดึงเอาสินค้าจากร้านอื่นนั้นเนี่ยมาติดตะกร้าขายลงในคลิปของเราเองโดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสินค้าเองนะครับและถ้ามีคนมาซื้อของชิ้นนั้นนะครับผ่านหน้าคลิปของคุณคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือที่เรียกว่าค่านายหน้านั่นเองนายหน้า TikTok หลายคนนะครับเริ่มจากการทำแบบนี้ก่อนแหละครับผ่านไปแค่สามเดือนหกเดือนเท่านั้นแหละครับมีรายได้หลายหมื่นหลายแสนต่อเดือนนะครับเปลี่ยนชีวิตของเขาได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณตั้งใจทำจริงจังและโฟกัสมันอย่างจริงจังนะครับโค้ชบีเชื่อว่ามันเปลี่ยนชีวิตคุณได้แน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรืองานใหม่นะครับคุณก็ลองทำนายหน้า TikTok เสริมนะครับโค้ชบีรับประกันว่ายังไงคุณก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนถ้าคุณโฟกัสมันอย่างจริงจังและถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะทำนายหน้า TikTok นะครับแต่ทำไม่เป็นโค้ชบีแนะนำให้คุณสามทางเลือกดังต่อไปนี้นะครับทางเลือกแรกครับซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านนะครับเป็นหนังสือชื่อโค้ชบีเขียนเองกับมือนะครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนเป็นหนังสือที่เขียนละเอียดยิบมากๆเลยนะครับแนะนำเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นเป็นนายหน้า TikTok อยากติดตะกร้าสีเหลืองอยากไปดึงสินค้าของคนอื่นเราไม่มีสินค้าตัวเองอยากไปดึงสินค้าของคนอื่นมาขายเนี่ยทำยังไงในเล่มนี้มีบอกผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คนก็สามารถเป็นนายหน้า TikTok ได้นะครับและที่สำคัญนะครับมันละเอียดชนิดที่เรียกว่าจับมือทำกดปุ่มตามมีรูปแล้วคุณเอามือถือคุณเปรียบเทียบกดปุ่มตามหนังสืออันนี้ได้เลยถ้าคุณสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยและทางเลือกที่สองนะครับเป็นคอร์สเรียน TikTok แบบออนไลน์นะครับสำหรับบางคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะครับก็แนะนำทางเลือกที่สองอันนี้ครับเป็นคอร์สนั่งเรียนแบบจริงจังเลยนะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับเรียนตอนไหนก็ได้แล้วแต่คุณสะดวกบริหารจัดการเวลาเรียนเองได้เลยเป็นคอร์สตลอดชีพไม่มีหมดอายุคุณสะดวกเช้าเรียนเช้าสะดวกบ่ายเรียนบ่ายสะดวกเย็นเรียนเย็นสะดวกค่ำเรียนค่ำสะดวกเรียนตีสามคุณก็เรียนตีสามได้เลยครับความยาวคอร์สสิบบทยี่ ยี่สิบ ชั่วโมง สอนละเอียดยิบทุกเม็ดที่เกี่ยวกับ TikTok มันจะละเอียดมากกว่าหนังสือนะครับในคอร์สออนไลน์ ถ้าคุณสนใจนะครับอยากจะทำอาชีพในหน้า TikTok แบบเป็นจริงเป็นจัง ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลย และทางเลือกที่สามนะครับเป็นคอร์สสอนสด TikTok นะครับเจอตัวโค้ชบีครับจับมือทำครับวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านนะครับบังคับเป็น รอบต่อไปนะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับที่กรุงเทพนะครับโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ เหมาะสำหรับคนที่อยากนั่งเรียนเจอตัวเลยเอาแบบเรียนตัวเป็นๆเลยแบบนี้นะครับเหมาะมากๆเลย และสุดพิเศษนะครับคนที่เรียนคอร์สสอนสดอันนี้โค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยให้กับคุณไปด้วยฟรีๆคุณไม่ต้องมาเสียเงินสมัครเรียนเพิ่มเลยครับให้คุณไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกัน และในวันเรียนวันนั้นโค้ชบีจะตั้งกล้องครับบันทึกภาพการสอนของโค้ชบีเนี่ยเอาไว้ให้คุณเก็บไว้ดูได้ด้วย เพราะเวลาคุณเรียนไปคุณลืมตรงไหนคุณสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังทบทวนได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอายุด้วยเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับคนที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีเนี่ยโค้ชบีจะแถมหนังสือเล่มนี้ให้คุณไปด้วยฟรีๆเลยนะครับมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้นะเพราะโค้ชบีไม่มีขายทั่วไปที่ไหนครับมีแจกให้เฉพาะคนที่เรียนสอนสดเท่านั้น ชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok เป็นหนังสือที่สรุป keynote สำคัญสำคัญในการทำ TikTok โดยที่คุณเริ่มจากศูนย์จนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือน ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วครับ และใครที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำนะครับ คุณสามารถเอาปัญหาเอาเคส เอากรณีศึกษา หรืออยากปรึกษาโค้ชบีนั้นเนี่ยมาปรึกษากับโค้ชบีได้ตัวต่อตัวตรงๆ case by case ได้เลยนะครับหลังจากเลิกเรียนโค้ชบีจะเปิด free time ให้คุณปรึกษาได้ไม่อั้นไม่จำกัดระยะเวลาครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือคอร์ส TikTok ของโค้ชบีนะครับคุณสนใจแบบไหนคุณทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินแบบนั้นได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์